บุญญาธิการของหลวงพ่อ พระเทพญาณมหามุนี ยิ่งใหญ่ แล้วก็น่าอนุโมทนาสาธุการ เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ งาน วันสมาธิโลก มุทิตาสักการะ แก่พระภิกษุธรรมเนรที่สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค นั้นชื่อว่าเป็น จุดใหญ่ใจความ เป็นหัวใจของ ของพระพุทธศาสนาแล้วก็ของหานนี้ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ผมเองก็ เดินทางมาทางนี้ เป็นเปรียญธรรมเก้าประโยคเหมือนกันแล้วก็ได้รับ การจัดอ่านมุทิตาสักการะ จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระเทพญาณมหามุนีมาแล้ว แล้วก็ปลื้มใจยินดี เมื่อไปเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการแล้วรับผิดชอบอ่านคณะสงฆ์บริหารงานเต็มที่ก็ ปฏิญญาณตนว่าจะมา ฉลอง บุญของพระเดชพระคุณทุกปี แล้วก็ไม่เคยได้ขาดตั้งแต่สมัยอยู่ที่ภาคเหนือ วัดคลองโพเพราะไม่เคยลืมหลวงพ่อไม่เคยลืมบุญของวัด ธรรมกาย มาอนุโมทนาทานหานของหลวงพ่อทุกปี นี้ไปรับหน้าที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดยะลาอยู่ภาคใต้ก็ ตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ก็มาทุกปี สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานั้น ด้วยบารมีของหลวงพ่ออุ้มชูมา รักษาปกป้องคุ้มครองมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะ ใจของพระนักสู้ที่อยู่ในสามจังหวัดนั้นนะ ทำให้พระสงฆ์เหล่านี้มีกำลังใจ และก็สู้เพื่อพระพุทธศาสนา คิดว่า งานที่หลวงพ่อทำสามหานวันนี้ ล้วนแต่เป็นการ รักษาคุ้มครองป้องกัน พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ ผม รู้สึกว่า เกิดปิติ แล้วก็ยินดี ในการ ที่หลวงพ่อ จัดงาน ในวันนี้เป็นอย่างยิ่ง ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญหลวงพ่อ นะให้หลวงพ่อมีอายุมั่นขวัญยืนหายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานของหลวงพ่อ โดยเฉพาะเรื่องการคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนาขอให้หลวงพ่อยืนหยัดสู้ แล้วผมก็ พร้อมด้วยพระสงฆ์ใน สามสี่ จังหวัดภาคใต้นี้จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขออนุโมทนากับหลวงพ่อไว้ณโอกาสนี้ด้วย
นี่คือ ยอดนักศึกษาภาษาบาลี นี่คือ วีรบุรุษกองทัพธรรม ช่างสง่างามองอาจฉลาดล้ำสมเป็นปริญญาธรรมประโยคเก้า
โอ้ดีใจมากเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อทางวัดพระธรรมกาย ที่รับเอางานพระศาสนาส่วนนี้มาจัด เพราะถือว่าไม่มีวัดใดในประเทศไทยเรา ที่จะรับภาระงานพระศาสนาส่วนนี้มาจัด เพราะการจัดแต่ละปีก็ต้องใช้ทุนทรัพย์มาก ด้วยเพราะจำนวนพระไม่ใช่เฉพาะผู้สอบได้ประโยคเก้าเท่านั้น แม้คณะสงฆ์อื่นทั่วประเทศ ก็มีโอกาสได้ร่วมในงานนี้ด้วย และก็ สี่จังหวัดภาคใต้ก็มีโอกาสได้นี้ด้วย นี่จึงถือว่าเป็น ความ กรุณาอย่างยิ่งและก็ถือว่าเป็นบุญของกับผมด้วยที่มีโอกาสได้ร่วมงานนี้
ว่าการจัดอย่างนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรมีกำลังใจในการศึกษา พระปริยัติธรรมแผนกบาลีให้ เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าภาษาบาลีเป็นศัพท์ของศาสนา เป็นพระไตรปิฎกหรือพุทธพจน์เพื่อสืบทอดสืบต่อ อายุพุทธศาสนาก็เห็นดีด้วย เพราะว่าที่อื่นทำทำไม่ได้จริงจัง การฉลองหรือจัดแต่ละปีก็ยิ่งใหญ่ให้กำลังใจกับ ผู้ที่สอบได้ประโยคปตเก้า เพราะว่าเป็นเรื่องที่ยาก เมื่อสำเร็จแล้วมีผู้ที่ส่งเสริม และก็แสดงความยินดีร่วมกันเป็นการให้กำลังใจ การฉลองก็เป็นกำลังใจของผู้ที่จะเรียนต่อไป ยังมีอีกผู้ที่ยังไม่สนใจก็อาจจะเกิดสนใจเพราะเห็นว่า ประโยคปตเก้าเขามีการยกย่องเทิดทูนเลี้ยงฉลอง แล้วก็เห็นดีด้วย
เป็น กิจที่ทำได้ยาก เพราะว่าจะต้องลงทุนมาก แล้วก็จะต้องมีบุคลากรที่จะ ช่วยในกิจการนี้ ซึ่ง ที่อื่นๆทำไม่ได้ มีแต่วัดธรรมกายเท่านั้นที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ ได้มาร่วมงาน เพราะเห็นกิจกรรมแล้วรู้สึกปลื้มปีติ อยากจะให้ วัดทั่วประเทศได้ทำแบบ พระธรรมกายด้วย ก็จะ ยังความเจริญก้าวหน้าให้แก่พระศาสนา เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลกได้มากมาย
รู้สึกมีความ ยินดีและประทับใจมากในการที่วัดพระธรรมกายได้จัด งานอย่างนี้ทุกๆปีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การ สมโภชมุทิตาสักการะแก่ผู้ที่สอบปริญญาธรรมข้อประโยคได้เป็นการทำให้ พระมีกำลังใจที่จะปฏิบัติสาธารณกิจในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นแล้วก็การมาแต่ละครั้งนั้นก็ในการต้อนรับของวัดพระธรรมกายเนี่ยทำได้ดีมาก มีระเบียบอย่างดีเลยครับแล้วก็อาหารหวานข้าวน้ำดื่มน้ำปานะแรงต่างการต้อนรับจัดเป็นสัดส่วนเหมาะสมดีมากจัดเป็นสัดเป็นส่วนว่าพระสังฆาธิการระดับไหนอยู่ที่ไหนยังไงจัดดีมากครับรู้สึกประทับใจในการต้อนรับครับ
ใจจริงแล้วก็ตั้งใจไว้นานแล้วพอถึงวัน วันนี้วันที่ห้าสิงหาเนี่ย ก็ สละทุก งานทุกอย่างที่ จะพึงมีกับที่ที่ถึงลำปางนะมาตั้งใจมาที่นี่ อยากจะมาร่วมงาน ในวันสมาธิโลกคณะสงฆ์จังหวัดสี่จังหวัดภาคใต้ครับผมพระ ราชจินดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ตัวน้อยๆแต่จิตใจห่วงใย ท่านมาก ห่วงใยพระสงฆ์ที่อยู่ทั้งสี่จังหวัดภาคใต้ ท่านท่านมีความเสียสละอยู่มาก ถ้าหากว่า ท่านไม่มีความเสียสละโดยชีวิตแล้ว ก็ท่านจะมาอยู่ก็ได้มาอยู่ทางเหนือหรือจังหวัดอื่นยังปลอดภัยกว่าแต่ท่าน ทนอยู่ที่นั่น ด้วยความมานะพยายามเป็นการบำเพ็ญบารมีอย่างหนึ่งเหมือนกับพระพุทธเจ้าของเราต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการผ่าน อันตรายต่างๆก็ด้วยความเสียสละมานะพยายามของพระองค์ท่านทั้งหลายก็เช่นกันท่านอยู่ในความรู้สึกของผมผมไม่ได้ไปสัมผัสแต่ว่าในความรู้สึกว่าท่านนี่เหมือนก็อยู่กับอาวุธยุทโธปกรณ์ จ่อตัวเองอยู่ตลอดเวลา ที่ท่านทั้งหลายผ่านอยู่ได้ก็อาศัยบุญญาบารมี ผมก็ขอคณะสงฆ์สี่จังหวัดภาคใต้ จง แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงมี ความ เจริญ โดยอายุวนะสุขภละโดยการทุกท่านทุกรูปทุกนามเทอญ
ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี พระมหาเถระผู้เป็นหลัก ของคณะสงฆ์ทั่วประเทศ ในวันนี้ถือว่า วัดพระธรรมกายได้สร้างหลัก นั่นก็คือ ได้มุทิตา เปรียญธรรมเก้าประโยคผู้สอบได้ เป็นการให้กำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรที่ตั้งใจ มุมานะ พยายามในการ ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปริยัติ นอกจากนี้แล้วเมื่อมีปริยัติดีก็ทำให้มีการปฏิบัติที่ดี เมื่อการปฏิบัติที่ดีก็มีปฏิเวธที่ดี สิ่งที่ทำได้ยากก็คือว่า ได้ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมให้กำลังใจ แก่พระสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสามวัด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รักษาดินแดนของพระพุทธศาสนาอยู่ เป็นความอลังการทาง จิตวิญญาณในการรักษาพระพุทธศาสนายิ่งนัก พุทธบุตรต้องเป็นอย่างเดียวอย่างนี้ ตามสโลแกนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวางไว้ ยิ่งไปกว่านั้นคือเป็นวันสมาธิโลก ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันสำคัญเช่นนี้ ผู้ที่ได้ปฏิบัติย่อมรู้ซึ้งถึง ผลของการปฏิบัติ ให้ความให้ความสุขใจ ให้ความสงบ ให้ความผาสุก ในเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุด ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นสิ่งที่มีความสุขมาก สบายใจที่สุด ปีติใจเป็นที่สุด กราบขออนุโมทนาบุญแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนี ประธานมูลนิธิธรรมกาย เจ้าวาดวัดพระธรรมกาย และคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย ทุกท่าน นอกจากนี้แล้ว ขออนุโมทนาบุญ แก่ท่าน มหาเศรษฐีผู้มีบุญผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกท่านทุกคน ขอให้ท่านได้บุญ ถึงบุญได้รับผลบุญขออนุโมทนาบุญณโอกาสนี้
ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน